ดูโอ้โหสวยมากต้นนี้ ต้นนี้สวยนะครับ บิดบิดสวยๆเลย สวัสดีครับวันนี้ TONO Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่อาณาจักร มะขามนะครับสวนพี่ไทยอยุธยามาดูครับ เยอะมากนะครับน่าจะ เป็นพันต้นได้นะครับเป็นพันต้นเลยแล้วที่สำคัญคือราคาไม่แรงนะครับ หลักร้อยนี่ครับไม้หลักร้อยนะ ไซส์ใหญ่ๆมะขาม แล้วมีเยอะมากนะครับมาเลือกเอาได้เลยนะครับ ลีลาบิดบิด ลีลาดีๆทั้งนั้นนะครับดู อยู่ในถุงนะ อยู่ในถุงหรือไม่ก็มันเป็นตุ้มเลยครับข้างล่าง
ตุ่มเราต้องล้อมก่อนครับ
เราต้องล้อม นี่ครับดู มี ทุกรูปทรงนะครับทุกรูปทรง ดูสิ บิดๆอย่างเงี้ย ราคาไม่กี่บาทเองนะครับหลักร้อย900หรือ มาเอาเยอะเป็น10-20ต้นก็ ราคาก็จะอาจจะลงให้ได้อีกนะครับดู โอ้เยอะมาก นี่ครับใครสายมะขามนะ ดูครับ นี่กี่ปีแล้วครับพี่ไทย
7 ปี
ประมาณ7 ปี พอเมล็ด มะขามพอเมล็ดครับดู โอ้ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะดู นี่ครับกิ่งก็ มาจะหมดแล้วนะ มีหลายรูปทรงจริงครับมีหลายลีลามาก ก็บิดตามสไตล์นะครับบิดตามที่อยากได้นะ เพราะว่าไม้มันเยอะมาก ดูครับรากยงยง มะขามบิดบิดอะ บิดสะใจมาก เดี๋ยวเยอะมากครับดู นี่ครับใช่หมดเลยนะครับ เนี่ยที่เห็นนี่คือใช่หมดเลย ต้นใหญ่ๆทั้งนั้น ครับดูโอ้โหสวยมากต้นนี้ ต้นนี้สวยนะครับ บิดบิดสวยๆเลยอยู่ในกระถางแล้วด้วย โอ้มาเลือกเอานะครับ พี่ไทยก็อยู่อยุธยานะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ ดูเยอะมากใช่หมดเลยครับพี่ไทย ดูครับ รากยงๆทั้งนั้นเลยโอ้ฝั่งนู้นรากยงนะครับ มะขามทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยนี่ขุดไว้แล้ว รอยกอย่างเดียว มาเลือกเอาครับ มาเลือกเอา เนี่ยครับบิดๆทั้งนั้นโอ้โห เยอะจริงฝั่งนี้ทำแบบ รากยง โอ้รากยงนี้ก็หลายร้อยเหมือนกันนะพี่ไทย ดูครับ รากยงครับ รากสวยๆทั้งนั้นเลยนะ ยงแบบผิวไหวนะครับแบบสวยเลยแหละ รากไม่แข็งนะครับรากไม่แข็ง แต่ละต้นนี้คือบิดอ่อนช้อยหมดทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับ โอ้เยอะจริง ดูดิครับ เนี่ยบิดสวยๆทั้งนั้นเลย พวกนี้หลักร้อยเหมือนกัน หลักร้อยนะครับหลักร้อยไม้หลักร้อย ดูครับโอ้โหสวยงาม บิดสวยๆทั้งนั้นนะครับ มะขาม โอ้ต้องมาเลือกเองต้องมาเลือกกันเอาเองครับมาเลือกกันเอาเองเยอะจริง นี่ครับใช่หมดเลยนะครับมะขามรากยง นี่ครับตรงนี้ก็เป็น มะขามเหมือนกัน พวกนี้ ราคาอาจจะต่ำกว่าใช่ไหมครับ พวกนี้ราคา ไซส์ยังไม่ใหญ่เท่าฝั่งนู้นนะครับราคาอาจจะถูกลงกว่านั้นอีกนะครับแต่ก็หลักร้อยนะครับหลักร้อย ดูครับ ตรงนี้คือใช่หมดเลยนะครับ ดู บิดบิดดีๆทั้งนั้น นี่ครับดูครับ นี่ โอ้บิดไว้อย่างนี้เลยเนี่ยครับพวกนี้หลักร้อยนะครับเนี่ยหลักร้อย พวกนี้น่าจะประมาณ 400-500นะประมาณ 400-500 เอาไปทำได้ครับเป็นวัตถุดิบ นี่ครับเยอะมากบิดบิดไว้อย่างนี้เลย โอ้โหมะขาม